Exclusive ของเรานะครับที่ทางกีโต้จัดให้ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง fansign แล้วก็มี group photo กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ให้พี่เป๊กฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ลูกค้าของทางกีโต้หน่อยละกันครับ
ได้เลยครับก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับขอบคุณทีมป้ายไฟมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณที่ support กันนะครับขอบคุณพี่บิ๊กแล้วก็คุณพ่อคุณแม่และ family ทุกคนด้วยนะครับที่ เอ็นดูผลิตนะครับ หวังว่า จะอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
และนี่นะครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของกีโต้ Exclusive Collection พี่เป๊กผลิตโชคครับผม ขอบคุณพี่เป๊กด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เป๊กด้วยนะฮะ โอเค ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนก็น่าจะประทับใจนะครับกับความ Exclusive ในครั้งนี้ของกีโต้ Exclusive Collection นะครับ Collection ใหม่ล่าสุดเลย